ต้องซื้อตอนถูกเท่านั้น
ใช่ตอนถูกใช่ถูกต้องสินทรัพย์ปกติจะมีผลตอบแทนโดยเฉลี่ยอย่างหุ้นเนี่ย 12% ต่อปี อ่ะอย่างเก่งประเทศไทยตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 8-10% ต่อปีเพราะเราเข้าสู่ Aging Society ละ คุณจะทำให้ได้ 10 อยู่ตรงนี้ละ
average อยู่ตรงนี้ละ อืม
คุณจะทำได้10ถึง12 ปีเนี่ย หรือว่าคุณจะได้ทำได้มากกว่า 12% ต่อปีหรือ 20% ต่อปีหรือ 26% ต่อปีเหมือนคนที่ชื่อคนนี้ครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์
ครับ
เนี่ย เขาจะมีหลักการว่าเขาต้องซื้อตอนที่หุ้นถูกเท่านั้น หรือราคาสินทรัพย์ถูกนั้นๆ อันเนี้ย subprime ที่พี่ได้ เห็นไหมมันลงมาต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
อืม
ไม่ได้เป็นความลับนะครับตัวเลขนี้แล้วก็รูปนี้ไม่ได้มหัศจรรย์เลยนะครับท่านสามารถที่จะไปหาได้ในเว็บไซต์ และพิมพ์คำว่า Buffett Indicator ได้เลยนะครับแล้วมันก็จะขึ้นรูปนี้มาให้เลยนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ใน marketvaluation.com ค
กล้าซื้อื
อประโยคทองมากเลยนะจงกล้าเมื่อทุกคนกลัวจงกลัวเมื่อทุกคนกล้าแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ความกลัวความกล้านั้นเรากลัวถูกจังหวะเวลาไหมหรือเรากล้าถูกจังหวะเวลาไหม
ครับ อืมอะไรวัดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่มีอะไรวัดครับสุดท้ายแล้วความกล้าของความกลัวมันจะกล้าตอนที่ทุกคนอื่นกลัวได้ก็คือรูปที่3นี่น้องเป๊กถามถูกต้องเลยคือรูปที่3ถ้าคุณรู้
อืม
value คุณจะซื้อที่ทองหล่อในราคาที่คุณรู้ว่ามันถูกโดยที่ไม่สนใจเลยว่าข้างหน้าจะมีสงครามหรือเปล่าซื้อเก็บไปก่อน ภาพที่3นี่ยากละก็คือว่าถ้าเราเป็น advanced investment แล้วนะ เป็นนักลงทุนแบบ
ครับ
Warren Buffett ละซึ่งคือถามว่าอะไรสำคัญสำหรับของพี่เนี่ย1กับ2เนี่ยสำคัญสุด3เนี่ยสำหรับนักลงทุนที่เน้นว่าอยากได้ผลตอบแทนสูงสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นแต่ลงทุนในสินทรัพย์ไหนก็จะเหมือนกันนะครับซื้อภาพที่4ซื้อตอนที่สินทรัพย์นั้นราคาถูก
อืม ครับ อืม High Return ต้องซื้อตอนถูกเท่านั้น
ใช่ตอนถูกใช่ถูกต้องสินทรัพย์ปกติจะมีผลตอบแทนโดยเฉลี่ยอย่างหุ้นเนี่ย 12% ต่อปี อ่ะอย่างเก่งประเทศไทยตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 8-10% ต่อปีเพราะเราเข้าสู่ Aging Society ละ คุณจะทำให้ได้ 10 อยู่ตรงนี้ละ
average อยู่ตรงนี้ละ อืม
คุณจะทำได้10ถึง12 ปีเนี่ย หรือว่าคุณจะได้ทำได้มากกว่า 12% ต่อปีหรือ 20% ต่อปีหรือ 26% ต่อปีเหมือนคนที่ชื่อคนนี้ครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์
ครับ
เนี่ย เขาจะมีหลักการว่าเขาต้องซื้อตอนที่หุ้นถูกเท่านั้น หรือราคาสินทรัพย์ถูกนั้นๆเดี๋ยวผมขอยืมคำพูดของคุณชายมโนภาสนิดหนึ่งนะครับ เขาเป็นนักลงทุน VI แล้วเขาก็ถามนักลงทุนที่อยู่ในห้องสัมมนาซึ่งตอนนั้นผมอยู่บนเวทีด้วยแกพูดว่า ถ้าสมมุติว่า คุณคิดว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้ก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ข้างหน้าจะมีสงครามหรือมีอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เลยข้างหน้ามันเราอาจจะดูอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจมันแย่มากหรือทุกอย่างมันดูแย่หมดเลยแต่มีคนมาเสนอขายที่ให้คุณที่ทองหล่อ
อืมๆ คุมไม่ได้
ตารางวาละ10,000ซื้อไหม
อืม โอ้ทันทีเลยทันทีเลย
ถูกต้อง เห็นไหม
ทันที
หรือ100,000ยังซื้อเลยอย่าว่าแต่ว่ามันตอนนี้มันตารางวาเราเป็นล้าน
ครับ อืมอืม
นะครับ คำถามว่าทำไมเรากล้าซื้ออะ
เรารู้ value ของมันเรารู้ราคาเรารู้มูลค่า
เย นั่นไงนั่นคือ key นั่นคือ key
อืม
เราต้องรู้ value ของมันแล้วบัฟเฟตต์วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาใช้อะไรวัด value
อาครับ
ซึ่งพี่ก็จะตามตัวนี้ตลอดแล้วพี่ซื้อได้ตอนวิกฤตเพราะว่าพี่ใช้ indicator นี้ นะแต่มันไม่ได้ใช้ทุกวัน
อ๋อหมายถึงทุกรอบส่วนใหญ่ที่ผ่านมาพี่วีใช้ตัวนี้เลยในการเข้าไปดู
ใช่ แล้วรอบ subprime พี่ก็ได้ตัวเนี้ยมาทำให้พี่ได้หุ้นถูก
อืม
ตอน subprime ชัดเจนมากนะครับBuffett Indicator เนี่ยก็คือ Warren Buffett เนี่ยเป็นคนคิดแต่ไม่ได้ซับซ้อนนะครับเขา คล้ายๆ PE เลยครับไม่ได้มีอะไรยากเย็นนะครับเขาเอาแค่เอามูลค่าตลาดหุ้น นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า market cap นะครับย่อมาจาก market capitalization นะครับก็คือเอาจำนวนหุ้นทั้งหมดในตลาดหุ้นคูณด้วยราคาหุ้นทั้งหมดในตลาดหุ้น นะครับ
ครับ
มาวัดมาเป็นขนาดของตลาดหุ้นเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจเศรษฐกิจก็คือ GDP Gross Domestic Product หรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศพูดง่ายๆคือประเทศเราเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ในแต่ละปีนะครับเขาก็จะเอาว่าเอ๊ะวันนี้ตลาดหุ้นเนี่ยขนาดตลาดหุ้นเนี่ยเทียบกับขนาดเศรษฐกิจของแต่ละประเทศดูซิว่ามันเวอร์หรือว่ามันแย่ เพราะ
อืมครับ
ขนาดเศรษฐกิจเมื่อกี้เราพูดแล้วใช่ไหมจำได้ไหมสุดท้ายหุ้นก็จะขึ้นตาม
เศรษฐกิจอยู่ดี
ขนาด
ของขนาดเศรษฐกิจอยู่ดี
เศรษฐกิจแต่มันจะมีบางช่วงเวลาที่ราคาหุ้นมันลงมาต่ำกว่าที่ควรจะเป็นก็คือต่ำกว่าขนาดเศรษฐกิจเยอะมาก
อื
ก็แสดงว่า value ของขนาดเศรษฐกิจมันอยู่
ม
value ของขนาดเศรษฐกิจมันอยู่ แต่ตลาดหุ้นมันตกใจ เพราะฉะนั้น value ของมันอยู่ที่ไหนนี่ไง
อื ม
GDP
อืม
เห็นไหม value มันอยู่ที่ขนาดเศรษฐกิจแต่มูลค่ารวมของตลาดหุ้นมันผันผวนตามความกลัวและความโลภ
อืม
คนที่มาติดอยู่ตรงนี้ ทำไมกล้าซื้อวะ <chuckles>
อืม
โลภล้วนๆเมื่อเรารู้ว่าโลภล้วนๆก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ชี้วัดความโลภคราวนี้เราไปดูอันนี้ผมก็เอารูปมาให้ดูนะครับเศรษฐกิจมันโตขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม
ครับ
แต่ตลาดหุ้นจะเหวี่ยงกว่าเห็นไหม
อามีเหวี่ยง
เหวี่ยงชัดเจนมากเพราะฉะนั้นเวลาเอามาหารกันมันจะเหวี่ยง แต่ตัวที่ไม่เหวี่ยงคือ
อืม
GDP เห็นป่ะ เวลา
อืมจะนิ่งกว่า
ใช่จะนิ่งกว่าเป๊กเวลาเห็นเศรษฐกิจแย่ๆเงี้ย เห็นลบลบก็-4 -5 -6 เต็มที่เลยนะ-6นี่คือไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะ-3 -4 แต่พอเศรษฐกิจแต่ตลาดหุ้นเนี่ย-3
ครับ
-4มันเคยเห็นไหมเวลาเศรษฐกิจแย่ๆเนี่ยเศรษฐกิจหดตัวติดลบ GDP ติด-2
อืม
-3 หุ้นมัน-50ค่ะ
พรวดเลย มันโอเวอร์เลยทีเดียว
เฮ้ย มึงจะตกใจอะไรกันนักหนาวะ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้ลบ
อืม
2-3% อันนี้ลบ 50 เห็นไหมในช่วงเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเกิดภาพนี้ขึ้นมาครับเมื่อเอามาหารกันมันก็จะเป็นตัวเลขนี้
อืม
อันเนี้ย subprime ที่พี่ได้ เห็นไหมมันลงมาต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
อืม
ไม่ได้เป็นความลับนะครับตัวเลขนี้แล้วก็รูปนี้ไม่ได้มหัศจรรย์เลยนะครับท่านสามารถที่จะไปหาได้ในเว็บไซต์ และพิมพ์คำว่า Buffett Indicator ได้เลยนะครับแล้วมันก็จะขึ้นรูปนี้มาให้เลยนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ใน <tsk> marketvaluation.com นะครับ
อื
เห็นรูปนี้จริงๆมันมีมากกว่ารูปนี้ด้วยซ้ำ
ม
ถ้าขึ้นมาถึงตรงยอดนี้
ครับ
ควรซื้อไหม ไม่ควร
เราจะเห็นแล้วว่าถ้าดูจาก stat เนี่ยไม่ควรแล้วแต่ช่วงนั้น
ไม่ควร
sentiment จะดีมากนะพี่วีนะ
ถูก
โอ้โหมันจะ
ช่วงนั้นความโลภจะเข้าครอบงำทุกคนจะคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยครั้งนี้ไม่มีวิกฤตเศรษฐกิจหรอก
อืม
แล้วคนที่คิดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆที่จะเอาเงินก้อนใหม่ๆไปให้ผู้สูงวัย
ที่เพิ่งเข้ามา
<chuckles> นะครับเขาร่ำรวยกัน
<laughs> Wealth Transfer นะอันนี้จากรุ่นเล็กขึ้นรุ่นใหญ่แทน
ใช่แล้วเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเดี๋ยวรุ่นใหญ่เขารุ่นเล็กกลายเป็นรุ่นใหญ่เดี๋ยวเขาก็จะเข้าใจธรรมชาติของตลาดหุ้นมากขึ้นเอง
อืม
นะครับแล้วเขาก็จะรวยจากหรือเขาจะสามารถประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นเพราะประสบการณ์เนี่ยสอนเขามานะครับ
อืม
คนร่ำรวยที่สุดในโลกเนี่ยให้ทายว่าอายุเฉลี่ยของคนร่ำรวยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ช่วงอายุเท่าไหร่
โอ้จริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องประมาณ50-60แล้วไหมพี่วีแต่เดี๋ยวนี้น่าจะอายุน้อยขึ้นน้อยลงไหมครับ
ใช่ถูกต้องไหม ไม่เท่าเดิมเราคิดไปเอง
อ๋อเท่าเดิม
ใช่ครับอยู่ที่55ถึง65เท่าเดิมครับ
อืม
เราคิดไปเองครับไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน ฝืนธรรมชาตินี้ไม่ได้แต่ถามว่ามีคนประสบความสำเร็จในอายุน้อยไหมมียุคนี้ทุกคนบอกมาร์คซักเกอร์เบิร์กบ้าง
มี อาๆๆ
ออสตินรัสเซลบางที่ผลิตไอตัว LiDAR
อาครับ
ที่ทำใช้ในรถขับเคลื่อนตัวเองด้วยตัวเอง
ครับ
เขาก็รวยตอนอายุ24 25หรือจะเป็นคนมีอายุ20มีไหมมี สมัยก่อนก็ยุคก่อนก็บิลเกตอะ ก็มี
อา
ทำไมจะไม่มี
อา
มันก็มีทุกรุ่นแหละแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเฉลี่ยคือ55ถึง65เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงวัยทำไมถึงมีเงินมากขึ้นเรื่อยๆก็เพราะว่าเขาผ่านประสบการณ์ที่พวกคุณไม่เคยเจอไง
อืม
ที่ไปโลภแล้วคิดว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาผ่านมาแล้วเขาเคยผ่านมาแล้วตอนยุค60 50วันนี้ยุค2000แล้วเขาอายุ60แล้วเขารู้ตรงเนี้ยเขาไม่ซื้อหรอกแต่เมื่อใดก็ตามที่ตลาดหุ้นมันลงมาเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจลงมาเรื่อยๆตอนนี้อยู่ตรงนี้นี่ตัวเลขจริงๆเลยนะครับ
อืม อืม ครับ
ตัวเลขจริงๆอยู่ตรงแถวๆนี้ถ้ามันลงมาตรงนี้ ซึ่งดีไม่ดีปีนี้จะลงตรงนี้ ตรงนี้คือ timing เราไม่รู้หรอกว่าจะลงมาถึงตรงไหนข้างล่างแต่เรารู้ว่า timing ตรงนี้คือ timing ในการที่ค่อยๆทยอยซื้อละ
อืมคือเราดูจาก Stat ครับ
แต่เป็นเรื่องคุณกันเอาเองนะ แล้วเราเก็งกำไรช่วงนี้ ถึงแม้จะอืดๆหน่อยเนี่ยแต่ถ้ามันเด้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้ยคุณจะเก็งกำไรรอบใหญ่ได้เลยนะแต่อันนั้นคือเรื่องเก็งกำไรแต่เรามาดูรอบใหญ่หน่อยว่าเราซื้อหุ้นถูกเรารู้ valuation เรารู้มูลค่าของสินทรัพย์ที่เราซื้ออันนี้คือหุ้นอสังหาก็มีวิธีในการดู value คนซื้อกระเป๋า Hermes เขาก็จะเก่งมากเลยในการรู้ว่ารุ่นนี้น่าซื้อคนที่ลงทุนใน
อาๆซื้อเก็บได้
ใช่คนที่ลงทุนในนาฬิกาก็จะรู้ว่าต้องรุ่นนี้นะเว้ยแล้วรู้ได้ว่านาฬิกานี้แท้หรือปลอมยิ่งถ้าไปอยู่ในวงการพระเครื่อง value มันตัดสินกันด้วยสายตาของคนที่มีความเชี่ยวชาญยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยก็ยังมีคนถนัด
อืม
ไวน์ก็เหมือนกันบางคนที่ผมเจอนักชิมไวน์เนี่ย
อืม
ถึงขนาดชิมปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าปีไหนโอ้แม่เจ้าแล้วทายถูกด้วยนะ นี่พวกแฟนพันธุ์แท้ไงเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของแต่ละคนแต่ละสินทรัพย์บางคนรูปภาพดูออกเลยนี่รูปจริงรูปปลอมรู้ออกเลยรูปนี้จะมีมูลค่าในอนาคตผมเคยมีเจ้านายผมคนหนึ่งเก่งเรื่องรูปภาพกับรูปปั้นมากเขามองออกเลยว่ารูปนี้วาดโดยเด็กคนนี้อนาคตเด็กคนนี้เป็นศิลปินแห่งชาติแล้ววัดไปอีก20
อืม ครับ
ปีข้างหน้าผมก็ฟังเอาไว้นะตอน20 ปีก่อนนะว่าอีก20 ปีข้างหน้าไอ้คนนี้เป็นศิลปินแห่งชาติจริงๆเว้ย แล้วครั้งเนี้ยซื้อรูปนี้เก็บไว้ก่อนอ่ะซื้อรูปของไอ้เด็กคนนี้เก็บไว้ เจ๋งมากเด็กจบศิลปากรมาวาดรูปบอกงั้นฉันซื้อรูปเนี้ย
อืม
50,000 บาทเด็กตกใจเลยได้ 50,000 แต่ไอ้เด็กคนนั้นน่ะ
อื้อฮือ อืม
ที่ขายหุ้นขายรูปให้ 50,000 น่ะมันกลายเป็นศิลปินแห่งชาติน่ะรูปที่ท่านถืออยู่วันนี้ 50,000 น่ะกี่ล้านน่ะ เพราะเขารู้ value เห็นปะนี่ไงนี่ไงเพราะนั้นคุณอยู่ในตลาดหุ้นแล้วคุณไม่รู้เรื่องของ value แล้วคุณจะชนะเขาได้ไหมอ่ะ
เสร็จ อ
เสร็จื จบ
ม
คุณไปซื้อที่ดินคุณก็แพ้เขาคุณไปซื้ออะไรก็แพ้เขาดูซื้อพระเครื่องก็โดนหลอกซื้อไวน์ก็ไม่รู้ว่าปีไหน ซื้อนาฬิกาก็โดนมาของปลอมมาอีกไม่รู้น้ำหนักอีกไม่รู้ว่ารุ่นไหนซื้อกระเป๋าก็ไปซื้อกระเป๋าไหนมาก็ไม่รู้สนเจิ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้สนเจิ้นพัฒนากว่าบ้านเราอีกนะ
อืม <chuckles>
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นเรื่องของ advanced investment นั้นรูป3ก็คือซื้อเมื่อสินทรัพย์นั้นราคาถูกเราต้องรู้หรือมีความรู้มากพอ
ครับ
ในสินทรัพย์นั้นๆคุณไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นแล้วนะอันนี้นะบอกก่อนผมเอารูปในหุ้นมาให้ดูแต่ถ้าคุณเก่งอสังหามีลูกค้าคนหนึ่งของผมเก่งอสังหามากลงทุนประสบความสำเร็จอสังหามากเลยแล้วบอกจะมาลงทุนในหุ้นพี่เก่งอสังหาอยู่ใช่ไหมครับพี่ชอบอสังหาใช่ไหมพี่แล้วพี่รวยจากอสังหาใช่ไหมครับพี่อยู่ตรงนั้นเลยนะครับพี่อย่ามาจนที่ตลาดหุ้นเลย
ครับ ครับ ไม่ต้องมา <laughs> อืม
ไม่ต้องมาครับ
เออ
แล้วถ้าพี่จะมาปรึกษาผมแล้วพี่ไม่เก่งเหมือนกับที่พี่ลงทุนในอสังหาด้วยตัวเองพี่ลงทุนอสังหาด้วยตัวเองใช่ไหมเขาบอกว่าใช่งั้นพี่ก็ลงทุนต่อไปเถอะครับนั่นน่ะคือสิ่งที่พี่ถนัดหุ้นเนี่ยพี่ไปซื้อกองทุนเถอะ
อืม
ไอเราก็มีจรรยาบรรณมากเลยนะไม่เอาหลอกเอาเงินเข้ามา
ครับ
นะครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้น value สำคัญมาก อันนี้คือรูปที่3ที่อยากจะโชว์ให้ดูแต่คราวนี้
อืม เดี๋ยวครับ
ทั้งหมดทั้งปวงเหลือไปที่รูปที่4
ครับ
เอาเลยไหม ทั้งหมดทั้งปวง
เดี๋ยว ผมถามแทรกนิดเดียวครับพี่วีครับพอดีตรงนี้เป็น
จ้ะ จ้ะ
key สำคัญพี่วีกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้ว financial freedom อิสรภาพทางการเงินจริงๆแล้วอะ จากรูปที่3เนี่ยบอกว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ในหุ้นก็ได้นะแต่คุณต้องมีทักษะในการใช้คำว่าตีราคาให้เก่ง
ใช่
ตีมูลค่าให้เก่ง
ถูก
อยู่ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องหุ้นก็ได้ไม่เป็นไรขอให้ตีราคาให้เก่งคราวนี้ผมมีคำถามถ้าย้อนมาในหุ้นนิดเดียวพี่วีครับ
ใช่ ถูก
จังหวะทุกๆครั้งที่มันเกิด crisis ตลาดย่อแรงๆนะอย่างปีที่แล้วนะรัสเซียบุกยูเครน
ใช่
CPI 6-7% เนี่ยเราจะเห็นว่าตลาด bottom ตรงนั้นตลอด พี่วี จะใช้ว่า mindset ดีไหมใช้ว่า data ดีไหมจังหวะที่คนทั้งตลาดมันกลัวไปหมดข่าวสารมันเข้ามาแบบโอ้โหมันแย่แน่แล้ว เราต้องมี mindset หรือว่าวิธีการคิดแบบไหนครับที่จังหวะนั้นถึงมันจะมีความกล้าเข้าไปซื้อที่มันจะมีประโยคนึงฮอตมากคือคุณต้องกล้าในจังหวะที่คนอื่นกลัว แล้วเราจะเห็นประวัติศาสตร์ผ่านมาอย่างนี้ตลอดในภาพเล็กภาพใหญ่ พี่วีใช้แนวคิดหรือ ไอเดียอะไรในการแบบเนี่ยซื้อ
คือ
กล้าซื้อ
คือประโยคทองมากเลยนะจงกล้าเมื่อทุกคนอื่นกลัวจงกลัวเมื่อทุกคนกล้าแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ความกลัวความกล้านั้นน่ะเรากลัวถูกจังหวะเวลาไหมหรือเรากล้าถูกจังหวะเวลาไหม
ครับ อะไรวัดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรวัดครับสุดท้ายแล้วความกล้าของความกลัวมันจะกล้าตอนที่ทุกคนอื่นกลัวได้ก็คือรูปที่3นี่น้องเป๊กถามถูกต้องเลยคือรูปที่3ถ้าคุณรู้
อืม
value คุณจะซื้อที่ทองหล่อในราคาที่คุณรู้ว่ามันถูกโดยที่ไม่สนใจเลยว่าข้างหน้าจะมีสงครามหรือเปล่าซื้อเก็บไปก่อน
อ
รู้ว่ามันถูก
ื ม
ก็รู้ว่ามันถูก
อาๆๆ
ฉันซื้อตรงนี้มันคือถูก ต่อให้ข้างหน้าจะมีสงครามต่อให้ข้างหน้าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาจะลดดอกเบี้ยหรือขึ้นดอกเบี้ยต่อให้ข้างหน้าจะมีแบงก์อีกไม่รู้กี่แบงก์ล้มแต่ฉันรู้ว่าที่ทองหล่อของฉันเนี่ยซื้อมาตารางวาละแสนนะฉันเอา
ครับ อืม หรือว่าธุรกิจ
ไม่รู้หรอกว่าจะจบตรงไหน
หรือว่าธุรกิจตัวเนี้ยกำไรมันสร้างมาได้ปีละ20ล้านไม่ว่าใครเขาจะรบกันข้างนอกไอ้ตัวเนี้ยอาจจะปันผล4%ตลอดยิ่งราคาลงมาคุณจะซื้อได้อาจจะปันผล6%แล้วมันก็เป็นอย่างงี้มาตลอดไม่เคยเปลี่ยน
อืม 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 ถูก อาใช่แต่คุณต้องรู้ value มันไงถึงบอกว่าสำคัญถึงบอกว่าคุณจะลงทุนสินทรัพย์อะไรก็ตามเนี่ยในระยะยาวเนี่ยคือระยะสั้นคุณก็เก็งกำไรกันได้นะดูเทคนิคกันได้แต่แน่นอนครับสังเกตให้ดีว่าคนที่ร่ำรวยขึ้นมาเนี่ยในอันดับเอา50อันดับแรกเลยอะไม่มีชื่อนักเก็งกำไรสักคนเลยนะ
อืม ครับ อื
มองไปเลยครับ
ม
ไม่มีชื่อนักเก็งกำไรสักคนอันนี้ผมไม่ได้บอกว่านักเก็งกำไรประสบความสำเร็จนะเขาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ถ้าจะก้าวขึ้นมาเป็น
ครับๆ
billionaire ระดับที่แบบเป็น top ของประเทศไทยเลยอะคุณสังเกต top ของประเทศไทยที่ขึ้นมาเนี่ย top 50ก็ได้
ครับ
มีชื่อเสี่ยๆขึ้นมาบ้างไหมอะ
อืม
อะไอ้
Businessman นักธุรกิจ
ถูกต้องนักธุรกิจนักลงทุนเจ้าของหุ้นแล้วคนที่รวยก็เจ้าของหุ้นทั้งนั้นเลยนะ
ทั้งนั้น ครับ
อะเจริญคุณคิดว่าคุณเจริญคุณธนินทร์ หมอประเสริฐ เขาไม่ใช่เจ้าของหุ้นเหรอ
อืม
เขาก็เจ้าของคุณจิราธิวัฒน์ อัมพุทธก็เจ้าของหุ้นหมดอะนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นหรือไม่ก็เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ต้องเป็นเจ้าของสินทรัพย์อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ทำให้ท่านรวยขึ้นมาได้ สังเกตไหมครับนี่คือการถือลงทุนระยะยาวจริงเห็นป่ะ เราถึงจะสร้างคนขึ้นมาเป็น
ครับ
billionaire ได้ แต่เก็งกำไรถามว่าได้ไหมก็ได้ หลายคนถามว่าเก็งกำไรโดยที่ไม่รู้
อืมๆๆ
value เลยได้ไหม ได้ ก็ถ้าท่านถนัดนะครับ แต่ก็ต้องเรียนนิดนึงว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ทำให้คุณแบบโอ้โหก้าวขึ้นมาในอีกเลเวลระดับแบบ แต่ว่าก็มีนะครับ แต่ว่าเลเวลระดับที่เป็นตำนานของคนร่ำรวยมั่งคั่งจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีมากมายอะไรมากนักนะครับ แต่ถ้าเรารู้ value ของมันแล้วเรา run trend ในระยะยาวเนี่ย มันก็จะได้ประโยชน์แล้วหลายคนก็ถามผมว่าเอ้ยพี่กวีแล้วพี่กวีเอาเงินที่ไหนใช้เวลาลงทุนในหุ้นแล้วเอาเงินปันผลแล้วก็เนี่ยถือลงทุนระยะยาวผมซื้อขายทุกวันได้วันละ500ผมยังมีกินแต่พี่ไม่มีกินเลยนะผมก็ถามว่า
อืม
ใครบอกผมไม่มีกินเนี่ยเงินปันผลผมอะ3 เดือน6 เดือนผมได้ทีนึง แล้วปันผลมันก็พอกินไปอีกทั้งปีแล้วทำไมผมจะต้องมานั่งซีเรียสซื้อๆขายๆเหมือนพวกคุณผมไม่เหนื่อยนะ
อืม
คุณน่ะเหนื่อยปะถามจริงๆต้องถามกลับเหนื่อยไหม
อืม <chuckles> อาๆจริงๆอืม
ได้วันละ 500 1,000 เนี่ย
อื
อืม
มๆๆๆแล้วเวลาที่เราลงไปด้วยนะพี่วีนะแล้วตลาดปิดบางทีต้องกังวลด้วยนะตลาดปิดแล้วนะแต่ใจมันก็ยังวนอยู่อย่างนั้นอยู่
นะฮะ อืม ใช่ เออนอนไม่หลับอีก <chuckles> เพราะว่า
อืมมัน
อเมริกาจะขึ้นหรือจะลงอีกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราบอกว่าทำไมเราถึงกล้าเวลาทุกคนอื่นกลัว
อาจะเป็นยังไงต่อ อ๋อพี่วีคราวนี้
นะครับ
<chuckles> เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เข้าภาพสี่นี่พอผมนึกอีกคำถามหนึ่งออกเลย
อืม
พอดีสมมุติถ้าเกิดทางสายเทคนิคนะครับพี่วีเขาจะมีอยู่คำหนึ่ง
อืม
price discount everything เขาจะบอกว่าราคาเนี่ย
อืม
discount ทุกอย่างหมดละอารมณ์มันเหมือนคุณดูกราฟอย่างเดียวพอละ
อืม
พี่วีมีความเห็นอย่างไร กับประโยคนี้กับเรื่องนี้
Price is everything จริงๆนะครับ แต่ว่าเวลาเราลงทุนปัจจัยทางด้านเทคนิคเราต้องเชื่อมันจริงๆนะ
อืม
ครับอย่าพยายามเปลี่ยนเพราะว่าเทคนิคเนี่ยไม่ได้ถูกทุกรอบ เพราะว่าคุณลงทุนระยะสั้น
อืม
price เนี่ยมันวัดได้ดีและมัน discount everything จริงๆแต่ยิ่งระยะเวลายิ่งนานจะเห็นภาพยิ่งชัด
อ
price เนี่ย
ืม
แต่ถ้าสั้นๆเนี่ยคุณถูก manipulate โดยความโลภกับความกลัวได้มันไม่ได้อยู่บนความจริง
ครับ
นะครับมันอยู่โดยมโนแต่ถ้าคุณมอง
อืม
extend ไปยาวๆเลยนะสัก10ปีกับหุ้นตัวนี้นะ คุณจะรู้เลยว่า price เนี่ยมันก็ขึ้นตามกำไรของบริษัทที่มันขึ้นนั่นแหละ
อยู่ดีสุดท้ายมันจะ
อยู่ดี
ไปด้วยกันอยู่ดี
เหมือนกับธรรมชาติของตลาดหุ้นเมื่อกี้นี้ที่พี่บอกว่าทำไมถึงพี่ถึงให้มองภาพรวมว่าคุณกำลังลงทุนในหุ้นที่เป็นขาขึ้นระยะยาวคือคุณกำลังลงทุนในหุ้นที่เป็นขาลง เหมือนกัน
อืม
คุณถอยออกมา ราคาบอกทุกอย่างจริงๆคุณถอยออกมาแล้วดูราคามัน
อืม
ถ้าราคามันขึ้นมาตลอดแล้วไปดูกำไรมัน ถ้ามันขาดทุนทุกปีแล้วมันยังขึ้นได้ขนาดนี้ถ้าไม่ปั่นให้เตะเลย
อืม <laughs> ชัดเจนฝืนธรรมชาติว่างั้นเออพี่วีกำลังบอกว่าเฮ้ยมันฝืนธรรมชาติสุดท้ายมันต้องไปด้วยกันแหละเพราะสถิติมันบอกแบบนั้น
มันฝืน ใช่ใช่ นั้นเพราะฉะนั้น price is everything จริงๆ price มันบอกทุกอย่างจริงๆราคาหุ้นมันบอกพื้นฐานของหุ้นจริงๆและถูกประโยคนี้ถูกนำมาใช้เพื่อวัดเชิงสถิติซึ่งก็มันก็ทำงานได้จริงแต่มันยิ่งสั้นมากเขาเรียกว่าเข้าควอนตัมอะเนาะถ้าไปดู Ant-Man ก็จะผันผวนมากยิ่งเล็กก็จะยิ่งผันผวนแรงใช่ไหมบรรยากาศในควอนตัมมันจะอุ๊ยแต่พอยิ่งออกไปนอกโลกเงียบจังเลยอะเหมือนกันครับ
อา ผันผวนขึ้น อืม
โลกของเราเราเล่นเทคนิคเนี่ยเรากำลังเล่นอยู่ในโลกควอนตัม
ครับ
ยังใช้ทฤษฎี ทฤษฎีฟิสิกส์ทฤษฎีอะไรเหมือนๆกันได้อยู่
อืม
แต่มันพอมันเล็ก
โมเมนตัม <chuckles>
มันสั้นมันจะทำให้การคาดการณ์มันยากขึ้น โลกของเขาก็อาจจะมีทฤษฎีของเขาอีกทฤษฎีหนึ่งเลยก็ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีทฤษฎีตรงนั้นแล้วเราเชื่อมันเนี่ยเราก็ต้องทำปฏิบัติหรือว่ามีวินัยไปกับสิ่งที่เราเชื่อไม่ใช่
อืม
พอเราไปเชื่อว่าเอ๊ะราคามันทบมัน discount ทุกอย่างแล้วมันเอา absorb เข้ามาในราคาแล้วเราเชื่ออย่างนั้นแต่พอเทคนิคมันบอกว่าให้ขายเราก็ไปใช้ปัจจัยพื้นฐานเฮ้ยหุ้นตัวนี้มันยังดีอยู่
อ๋อข้ออ้างแล้วอันนี้ข้ออ้างแล้วสลับไปสลับมา
เราก็ยังถือต่อไปไม่ขายก็ไม่ขาดทุน อา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแบบนี้จริงๆนะ
อืมๆ
มันเป็นอย่างงี้จริงๆผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้ก็คือว่า อย่าให้การลงทุนระยะยาวของคุณเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของการลงทุนระยะสั้น
โอ้โฮชอบคำนี้มากเลยอย่าให้การลงทุนระยะยาวของคุณผิดพลาดเพราะการลงทุนระยะสั้นๆเป็น quote เลยครับ
อืม เพราะว่าคุณลงทุนพลาดในระยะสั้นคุณก็เลยจำเป็นต้องถือยาว
อ๋อ
ขัด
VI บังคับ <chuckles> ถือยาวเอง
ใช่ VI ภาคบังคับ <chuckles> ซึ่งไม่ถูกเพราะฉะนั้นถ้าคุณเชื่อมาตรงนั้นก็ปฏิบัติตามนั้นแต่
บังคับ อา
price discount everything เรื่องจริง เพราะไม่งั้นเราก็จะไม่มีคนที่มั่งคั่งจากหุ้นได้อย่างเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเป็นคนที่เรานับคนได้อย่างคนที่เราจับต้องได้เพราะอะไรเพราะเขาเชื่อว่ากำไร
ครับ อืม
มันจะวิ่งเข้าไปที่ราคาหุ้นหรือราคาหุ้นมันจะสะท้อนกำไรของบริษัทนั้นๆในระยะยาว นะครับ
โอ้โฮตอบโจทย์ทุกอย่าง
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ